มาแล้วใกล้ไปแล้วโอ้ยตายแล้วให้ถึงแล้วเว้ย เฮ้ยระวังเด้อบอกน้ำมาด พายุมาแล้ว โห โอ้ตอนนี้อยู่ใกล้แล้วพายุ มาถึงแล้ว โอ้ย ถึงแล้ว โอ้ สุดยอด โอ้ย มาแล้วเว้ย โอ้ย โอ้ยเฮ้ยโอ้ย เฮ้ยมาแล้ว เข้ารถแล้ว เฮ้ยดึงมาถึงเสือไปแล้ว ตายรถตัด โอ้ เอก เสือพี่ไปแล้ว โอ้ มันจะกินรถเราซะแล้ว เฮ้ยเบาลง โหต้องหนีเลยอ่ะ โอ้ ไปถึงนู่นแล้วเลยรถไปละ นู่น เลย ล่องลม bye bye ขึ้นไปบนแล้วแคมป์ ก้อนใหญ่ขึ้นอีกแล้ว โหหมดเลยแคมป์ หมดเลยแคมป์อ่ะ ไปหอบตรงแคมป์อีกแล้ว ปิวหมดเลยนั่น ขึ้นไปบนฟ้านั่นเกงในใครวะ โอ้ เกงในใครไปอยู่บนฟ้านั่นน่ะ เนาะ โอ้โห อันนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย